Football Insider เว็บลูกหนังรายงานว่าลิเวอร์พูลกระโดดเข้าร่วมวงแย่งลายเซ็นเอเบเรชี เอเซ่ปีกของคริสตัลพาเลซ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษทำผลงานโดดเด่นจนได้โอกาสไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์พยายามแย่งลายเซ็นของเขา เอเซ่มีค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ดียังมีเงื่อนไขอื่นที่ซับซ้อนหนึ่งในนั้นเกี่ยวกับสโมสรที่ต้องการตัวมีสิทธิ์ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ ด้านพาเลซก็ไม่ต้องการเสียนักเตะกำลังหลักออกไปอีกคน หลังจากขายไมเคิลโอลิเซ่ไปให้บาเยิร์นมิวนิกก่อนหน้านี้ เอเซ่ย้ายจากควีนพาร์คเรนเจอร์มาอยู่กับดีอีเกิลเมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัวเพียง สิบหก ล้านปอนด์ ก่อนลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกมพร้อมยิง ยี่สิบหก ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ